มีให้แค่เช้านี้มีเพียงแค่เช้านี้ไม่มีมากมายนะได้ก็ดี มีให้เล็กน้อยแต่ให้ไม่เกินร้อยไม่มีเงินตราสูงดาวไม่เกินลอยไม่มีรถเก๋งแอร์เย็นอย่างไรเขามีไม้ตีเอ็กช่อดังแต่ขันเขามีไรหน้าตาในสร้างทุกภายสูงแต่จะเจอพี่ได้เดี๋ยวผมพายเลยเอาฉันให้ไปให้แกถูกไปตายให้มันตาย อะไรของทุกทีมันเองคงจะเรู้อะไรไปถึงเอง สู่ธรณีฟังราณีไป ฟังราไป
ขอใจด้วยเอา สวัสดีค่ะมื่อนี้หันแม่เพียวมาแห่บุญพระเวทค่ะ บุญพระเวทบ้านค้อเฮานะคะ บ้านค้อไออำเภอโพนสวรรค์นะคะ พี่น้องนครพนมค่ะม่วนม่วนพี่น้องรถแห่นะคะเดี๋ยวแม่เพียวจะย่างไปหารถแห่คนกำลังทยอยลงไป ตรงสะพานแถวๆทางเส้นจะไปทะเลนะคะ พี่น้องเป็นย่างไปนำกันค่ะ กำลังย่างไปค่ะพี่น้อง
กูบอกทุกไป มันยังไก่นี่นะ จะแม่บอกบ่ฟังพวก
คนกำลังทยอยลงมาค่ะพี่น้อง ไกลอยู่เด้อ
ย่างไว้เลยไง เอ็ม
กำลังเดินค่ะพี่น้องเจริญขนาดบ้านคอนี่ไม่เที่ยวเดินไปนะคะ เดินไปหารถแห่ค่ะ